เนี่ยค่ะจะเป็นสะพาน จะเป็นฝั่งทางโน้นจะเป็นแม่น้ำค่ะ ฝนตกมากป่าชุกชุมค่ะ ป่าขึ้นเขียวชอุ่มเลย สะพานเพิ่นดีดีเลยจ้ะ เอาเบิ่งทางนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ อันนี้มันสิคือผักอันอิหยังก็จะ งามงามผักอิหยังกันนะพี่น้อง ผักกูด อันนี้บ่แมนค่ะ มันคนละชนิดกินบ่ได้ค่ะ กินแล้วสิคัน เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากจะขึ้นทุกปีหน้าฝนค่ะ นี่ค่ะ จะขึ้นอยู่ตามป่า มีบางคนนั่งอยู่ค่ะ เฮ้ยพอดี เฮ้ยเฮ้ย
Hej hej.
พากันเดินออกกำลังกาย ว่างตอนเช้าค่ะ สะพานน้ำเขาจะไหลจากหมู่บ้านลงมาที่แม่ละแหล่นคือลงมาที่ แม่น้ำแม่น้ำนี้จะทะลุจากเมื่อวานที่พูดอะค่ะ อยู่ในเมือง เรือที่วิ่งผ่านมาก็ผ่านมานี่ได้ค่ะ ในป่านี่ค่ะ เป็นธรรมชาติมากป่าเขาจะเยอะนะคะสวีเดน ป่าเขาเยอะมาก นั่งได้สบายนะคะเนี่ยดูสินั่งดื่มนั่งพักผ่อน กินลมชมวิวค่ะ ทางโน้นที่มองทะลุก็จะเป็นถนนค่ะ รถก็จะวิ่ง นี่ค่ะ ต้นไม้สวยงามเป็นธรรมชาติดินเขาก็ดีค่ะ อันนี้พาชมธรรมชาติของสวีเดนนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเขาจะไหลลงมาจากคนที่ใช้น้ำหมู่บ้านอะไรพวกนี้ค่ะ จะลงมาทางนี้ทางนี้แล้วก็ลงไปที่แม่น้ำเนี่ยค่ะ ที่เราเดินดูนะคะสะพาน บ้านโคกหนองนาก็ทำสะพานแบบนี้ได้นะคะ เสา เนี่ยค่ะข้างๆเขา จะออกแบบแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสาเขามาตรฐาน ทำโค้งหน้าโค้งหลังออกแบบ คลิปสั้นๆ ฟังเสียงนกนะคะ สังเกตเสียงนกนะจ๊ะ เสียงนกร้องนกเขาจะเยอะค่ะ เขาจะอนุรักษ์ สัตว์จ้ะพี่น้อง อนุรักษ์สัตว์แล้วก็สิ เก็บไว้เป็นธรรมชาติซะส่วนมากมีกระรอกกระแตบางครั้งนะคะ ถ้านางเห็นกระรอกกระแตนางก็สิถ่ายให้เบิ่งนกหนูปูปีกก้องย่องแง่งแง่งอยู่จ้ะ จนจะจิกหัวเขาพุ่นละนกอะ โอ้ยมือนี่ทางนั่งมาพาชมธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เขาจะมีถังขยะไว้ค่ะ เพราะเราอยู่ในเมืองหลวงนะจ๊ะเนี่ย ทางลงนี้ค่ะ ก็จะลงแม่น้ำอะค่ะ ที่พูด เนี่ยค่ะ มันอยู่กับริมน้ำ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นเขา เขาจะล้อมรอบค่ะ สวยเด้ สะพานเดทรอซิกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็บรอแม่บรู เลยยกลำล่ะปึ้ง อันนี้เขาจะมาเล่นน้ำว่ายน้ำได้ค่ะ ตกปลา ปลาขาวปลาอะไรบ้านเราเขาเรียกว่าปลาแมวนะบ้านนี้เขาให้แมวกินค่ะ สวยมากสวยงามมาก อันนี้จะเข้าไปในเมืองได้นะคะ เนี่ยพี่น้อง เรือที่หนูบอกเมื่อวานเนี่ยค่ะ สบายสบายบ้านนาบอกเมื่อวานเขาจะวิ่งมาถึงที่นี่เลยนะคะ เขาเรียกแม่นละแหลนเขาเรียก แม่น้ำทะลุกันได้ เขาจะล้อมรอบ พาชมพาเที่ยวสวนธรรมชาติ บ้านนี้เขาเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเยอะ แต่ทำไมเขายังไปเที่ยวสวีเดนอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสะพานที่บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะเขาจะโชว์ให้ดูในแผนที่ค่ะ อันนี้ก็น้ำจะลงมาปากน้ำจะมีนกฮูกด้วย บ้านเฮาก็เอ็นเลิกเข้า นกเข้าบ่นกเข้าก็นกฮูก โอ้ยมาอยู่สวีเดนก็ลืมไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เอากับนาวับหลังแปลเอาเด้อจ้ะ เห็นตัวนกอยู่ดอก เนี่ยค่ะ ดอกไม้เขาจะทำเป็นหย่อมๆไว้ตามเก้าอี้บ้านเราเนี่ยไม่ทำนะคะทำเก้าอี้ไว้อย่างนี้ก็จะมีดอกไม้ไว้สวยๆให้ชม พาชมพาชมพาชม วันนี้ มีแดดค่ะ เห็นไหมคะ นกยังอยู่ข้างๆเราเลย Titta titta fågeln ที่รัก Två stycken de är
Mm.
de är พอดรักกันอยู่มั้งเนี่ย คุยกันหาอาหาร อุ้ยไปแล้วไปแล้ว บินไปแล้ว นั่นต้นแอปเปิลนะคะ ที่สวนเขามีแดด คงจะมีแสง พาชมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราเดินออกกำลังกายค่ะ สบายสบายบ้านนาเดินออกกำลังกายนะคะ เช้านี้8 โมงเช้า8 โมงเช้า9 นาฬิกา ผ้าเบิงค่ะผ้าเบิงสวนดอกไม้ เนี่ยค่ะ ดอกไม้คือต้นคูนเนี่ยค่ะ มันสีงาม มือนางมานะเห็น พระเจ้าสิปลูกดอกไม้ค่ะ อยู่สวนยอม Det finns inte bara en blomma. Det finns inte plantor. Där borta. Där borta, vad är det för något?
Ser ut som potatis, men jag vet inte vad det är.
Potatis. Jag tror potatis. มันฝรั่งเนี่ยเลย เดี๋ยวจะ ซู
Jävla stor tomt.
มให้ดูนะคะ ดอกไม้เหมือนคล้ายๆ เนี่ยค่ะ เหมือนคล้ายๆต้นอะไรนะบ้านเรา ต้นคูนค่ะ ต้นคูน ดอกคูน เสียงแคน คล้ายๆกันค่ะ ดอกไม้จะคล้ายคลึงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สิคือสกายธนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหนทางเขียวชอุ่ม
Inte tagit hand om tomten.
อ๋อ Darling, varför de har såna samma de är död?
Ja, men de har ju säkert haft någonting där, men inte tagit hand om det. Du ser igenväxt allting.
อันนี้ก็ ดอกไม้ตามป่า
Titta gräsmattan, ingen som har klippt.
อ๋อไม่ตัดเลย
Ingenting.
ตามป่าเขาไม่ตัดเลย
Inte klippt något.
เดินออกกำลังกายค่ะ อุ้ยมาถึงต้นอะไรเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ นึกว่าคอสมอส สีมันคล้ายกัน เนี่ยค่ะ ท่าเรือ ท่าเรือเขาไปปิกนิก เรือส่วนตัว ท่าเรือส่วนตัว เขามีเรือ
En bil.
บีเดินฮะพอมันเนี่ยละฮะ อะไรฮะ
Här, här, här.
อันนี้จะเป็นต้นเอ็นยืดค่ะ ต้นเอ็นยืดเอาไปต้ม แก้เบาหวาน นางจะเก็บอยู่ เดี๋ยวไปเก็บที่สวน Det bigga bilen. สมัครได้สน เขาทำงานพวกเราเดินออกกำลังกาย เนี่ยค่ะ ต้นผักเสียนในผักเสียนพี่น้อง เดี๋ยวนั่งมันแก่เดี๋ยวนั่งสิเก็บไปอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ เก็บไป ผักเสียนป่า หลายหลายข้างทาง เก็บไปหว่านบ้านเฮา มันสิบ่แข็งคือบ้านเฮาค่ะ สวยงาม Jättefin darling. Det färgar jättefin här. Man ser ut annat väg. บ้านเขานี่สวยนะคะ จริงๆแล้วบ้านเขาสวย ไม่รู้เขาชอบอะไรที่เมืองไทยเขาไป เขาชอบแดด อันนี้จะเป็นผักกระเดาด้วยพี่น้องผักกระเดาเอาไปกินกับลาบได้ค่ะ อันที่ออก สมๆเห็นคลิปแม่นางอยู่แถว อันคนขอนแก่นค่ะ แล้วกินประจำ เบิ่งเล่าก่อนแล้วล่ะ พาชมค่ะ เราเดินริมน้ำค่ะ ผักกระเดาไปกินกับลาบ เนี่ยค่ะ เก็บผักกระเดาไปกินกับลาบ เนี่ยจ้ะ ผักกระเดาสวีเดน เนี่ยค่ะ ต้นของ ผักเสี้ยนค่ะ ต้นผักเสี้ยน หมากผักเสี้ยนนั้นเป็นหมากแล้วนั่งมา ไปอยู่ไทยนี่ใบมันค่ะ นี่ใบของเขานะคะ ใบใหญ่มาก แต่กินก็ผักเสียนบ้านเฮาเลยพี่น้อง ไปเรื่อยเลย อ๋อ สวยงาม น้ำเขาค่ะ ไม่ใช่น้ำทะเลนะคะ จะเป็นน้ำอะไรนะคะ น้ำผสมค่ะ น้ำกร่อย ขอนไม้จะเป็นเห็ด สดๆอยู่เท่านี้ เห็ดลิ้นจือ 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 สุดท้ายที่เขาค่ะ ชมน้ำนะจ๊ะ ชมแม่น้ำค่ะ ตาม ริมน้ำสวยงามค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า